ครับวันนี้น้องแต๊กมิตซูสายลุย by Autogallery นะครับผมจะพาพี่ๆทุกท่านมาชมนะครับ ไททันสี่ประตูยกสูง จี แอล เอส เกียร์ธรรมดาแต่เป็นในรุ่นของ สี่คูณสี่ นะครับผม Super Select โฟร์ Wheel Drive นะครับผมก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแต่เป็น โฟร์ Wheel นะครับผม แล้วเราจะพามาชมนะครับว่าเราแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับก็เป็นตัวอักษรฝากระโปรงหน้านะครับผม เขียนคำว่าไททันสปอร์ตนะครับผม ถัดมานะครับผมกรอบป้ายเราจะไม่เราแถมอยู่แล้วนะครับผมเราจะไม่ได้ไม่ได้แนะนำนะครับผม นี่นะครับผมกันชนหน้าพร้อมไฟ daylight ห่วงแดงนะครับใช้งานไม่ได้จริงนะครับเสริมความหล่อความสวยเฉยๆนะครับผม อ่าถ้าเราเปิดไฟก็มีไฟ daylight นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นคิ้วล้อแท้ของ Mitsubishi Motors นะครับที่เราแถมให้ลูกค้านะครับผม ปกตินะครับผมถ้าเป็นรุ่น จี แอล เอส และเกียร์ธรรมดาล้อจะขอบ สิบเจ็ด นะครับผมแต่อันนี้จะเป็นรุ่น สี่คูณสี่ เขาจะให้แม็กขอบ สิบแปด มาให้นะครับผมอ่าสวยงามครับ นี่นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์รอบคันนะครับผมที่เราแถมให้ลูกค้านะครับ อ่านี่จะเป็นเบ้ามือจับกันรอยนะครับผมสีดำด้านเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับ อ่าให้ทั้งสี่บานเลยนะครับผม โอ้แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับผมจะเป็นแครี่บอยนะครับผมมีไฟให้ในรถด้วยนะครับผม อันนี้นะลูกค้าเลือกได้หลายแบบนะครับผม ก็เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับผม มีตัวล็อกให้ด้วยนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นครอบไฟท้ายสีดำเงานะครับผมอันนี้ตามที่ลูกค้าเลือกแต่งเลยนะครับผม อ่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสวยงามมากมากๆเลยนะครับผม แครี่บอยนะครับผม อ่ามีตัวล็อกนะครับผมนี่นะฮะ รีวิวเป็นจุดๆให้ลูกค้าชมนะครับก่อนเปิดตัว New Triton สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็พาชมตัวเก่าเป็นแนวทางกันนะครับผม นี่นะฮะ มีราวให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวดูภายในกันนะครับผมแถวผู้โดยสารก่อนนะครับ นั่งสะดวกสบายนะครับผมเหมือนรถเก๋งเลยนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โหสะดวกสบายจริงๆนะครับเป็นรถกระบะที่นั่งและสะดวกสบายนะครับผม จากลูกค้าที่ใช้จริงบอกมาเลยนะครับ อ่าลูกค้าเลยเลือกใช้เป็นตัวไททันนะครับผม อันนี้นะครับจะเป็นภายในด้านคนขับนะครับผมของไททันสี่ประตู จี แอล เอส นะครับผมพวงมาลัยเราเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมสามารถลดเสียงเพิ่มเสียงวางสายได้ด้วยนะครับผม อ่านี่นะครับ ปรับระดับไฟหน้ารถนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผมปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ ถ้าลูกค้าต้องการเบาะหนังแจ้งเราได้เลยนะครับ เราแถมให้นะครับผมดูเครื่องเล่นกันบ้างครับ เครื่องเล่นนี้นะครับผมจะสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะครับผม ตามด้วย Air Auto นะครับผมระบบ Diff Lock Stop and Go นะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนนี้นะครับจะเป็นระบบ สี่คูณสี่ นะครับ Super Select โฟร์ Wheel Drive นะครับผมสามารถเลื่อนได้อยู่ที่ สอง เอช สี่ เอช สามารถเลื่อนได้เลยนะครับในขณะขับขี่นะครับผม สอง เอช ไป สี่ เอช สี่ เอช สามารถขับบนถนนแห้งแล้วก็ถนนเปียกได้เลยนะครับผมก็บอกเลยว่าล้ำมากๆนะครับผมของรถมิตซูบิชิ ทุกรุ่นนะครับที่เป็นระบบขับสี่นะครับยกเว้นตอนเดียวนะครับผมระบบจะไม่เหมือนกันนะครับจะเป็น Easy Select นะครับผมของไททันตอนเดียวนะครับอันนี้สี่ประตูก็ต้องบอกเลยว่าล้ำมากๆนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนะครับผมติดต่อน้องแท็กได้เลยนะครับจะเป็นแนวทางการแต่งนะครับของไททันนะครับผมสามารถแต่งในตัวใหม่ได้ด้วยนะครับผมก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแท็กด้วยนะครับผมวันนี้น้องแท็กก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ All New Triton ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเปิดตัววันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมลูกค้าสามารถลงทะเบียนเพื่อรับโปรโมชั่นสิทธิพิเศษได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับผม ก็วันนี้น้องแท็กกราบลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับจะเป็นข้างหลังของ Carry Boy นะครับผมจะติดตั้งให้ลูกค้านะครับผมมีไฟให้ด้วยนะครับผมอ่าบอกเลยนะครับว่าของ Carry Boy นี่เขาดีอยู่แล้วนะครับผมกระจก เลื่อนเปิดได้นะครับผมอ่า เหมาะสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมที่ต้องการใช้รถขนของแบบที่โดยไม่ต้องตากแดดตากฝนนะครับก็ Carry Boy เราจัดให้นะครับผมสวัสดีครับ